สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณ kru sansai ก็จะมาเฉลยนะคะ แบบฝึกที่ สี่จุดหนึ่ง เรื่องโปรแกรมแก้หิวนะคะ พาผมไปซื้อขนมหน่อยครับ หน้า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะคะ ที่ทำไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่าให้นักเรียนพิจารณาบัตรคำสั่งใช่ไหมคะ โดยใช้บัตรคำสั่งเนี่ยพาเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ โดยเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ที่กำกับบัตรคำสั่งลงในตารางตามลำดับการเดินทางใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ บัตรคำสั่งนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน หกบัตรคำสั่งด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการเดินหน้านะคะ เดินหน้าเราจะแทนด้วยตัว A นะคะ แล้วก็เดินลงนะคะ เราจะแทนด้วยตัว B นะคะ และเดินซ้ายนะคะ เดินซ้ายเนี่ยเราจะใช้ตัวอักษรคือตัว C นะคะ ถ้าเดินขวานะคะ เราจะแทนด้วยตัวอักษรคือตัว D นะคะ และถ้าเกิดเป็นคำสั่งซื้อไอศกรีมช็อกโกแลตนะคะ ก็จะแทนด้วยตัวอักษรตัว E นะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าต้องการซื้อเค้กเราก็จะแทนด้วยตัวอักษรตัว F นะคะ ทีนี้ในลักษณะของการเขียนนะคะ ถ้าเราต้องการเดินหน้านะคะ เราก็จะแทนด้วยตัวอักษรตัว A ตัวเดียวนะคะ ซึ่ง ทำไมต้องแทนก็คือเพื่อให้นักเรียนนะคะเขียนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ คือเดินทางออกจากร้านไอศกรีมกลับบ้านใช่ไหมคะ ในที่นี้โป้งนะคะ จะอยู่ที่ร้านไอศกรีมใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะเดินกลับบ้านนะคะ คำสั่งที่หนึ่งนะคะ เราจะเดินทางไหนคะ ในคำสั่งที่หนึ่งนะคะ เราจะเดินกลับบ้านนะคะ เราก็จะเดินลงนะคะ เดินลง บัตรคำสั่งคือตัว ตัวอะไรคะ บัตรคำสั่งก็คือตัว B นั่นเอง เราก็เอาตัวอักษรตัว B นะคะ ไปใส่ในตารางลำดับที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องเดินซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้าย เดินซ้ายตัวอักษรคือตัว C นะคะ เราก็ไปใส่ในช่องลำดับที่สอง แล้วก็เดินลงตัว B นะคะ จากนั้นก็เดินขวาคือตัว D นั่นเองนะคะ เราก็เอาตัว D ไปใส่ในลำดับที่สี่นะคะ จากนั้นก็เดินลง ก็คือตัว B ดูตามคุณครูเลยนะคะ แล้วก็เดินซ้าย เดินซ้ายก็คือตัว C นะคะ ใส่ลำดับที่หก ต่อไปเราก็เดินลงนะคะ เดินลงก็คือตัวอักษรตัว B นะคะ ใส่ในลำดับที่เจ็ดนั่นเองนะคะ จากนั้นก็เดินลง อีกหนึ่งครั้งนะคะ เดินลงก็คือตัว B เหมือนเดิมนะคะ ใส่ในลำดับที่แปด จากนั้นเราต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ เลี้ยวซ้ายก็คือตัว C ในลำดับที่เก้านะคะ ตอนนี้ถึงบ้านหรือยังคะ อ่า เราต้องใส่เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้ถึงตัวบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ตัว C ในลำดับที่สิบแบบนี้นะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งก็จบนะคะ ข้อสองนะคะ เดินทางออกจากบ้านไปซื้อขนมเค้กนะคะ ตอนนี้โป้งอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ จะเดินทางไปซื้อขนมเค้กนะคะ เราก็ทำในลักษณะเดิมเลยนะคะ จากบ้านนะคะ ก็เดินขวานะคะ เดินขวาในช่องลำดับที่หนึ่งเราก็ใส่เป็นตัว D นะคะ แล้วก็เดินขวาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็ใส่ตัว D ที่ลำดับที่สองนะคะ และเดินขึ้นนะคะ เดินหน้านะคะ ก็จะใช้เป็นตัว A นะคะ ตัว A ใส่ในลำดับที่สามนะคะ จากนั้นนะคะก็เดินหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็ใส่ตัว A ในลำดับที่สี่นะคะ และเดินขวานะคะ เดินขวาใส่ตัว D นะคะ จากนั้นก็เดินหน้านะคะ เดินหน้าใส่ตัว A นะคะ ในลำดับที่หกนะคะ และเดินซ้ายนะคะ เดินซ้ายใส่ตัว C นะคะ และก็เดินซ้ายนะคะ ใส่ตัว C ในลำดับที่แปดนะคะ ค่ะ จากนั้นเดินซ้ายนะคะ แล้วก็ตัว C เหมือนเดิมนะคะ ในลำดับที่เก้านะคะ ลำดับต่อไปเดินหน้านะคะ เดินหน้าเป็นตัวอะไรคะ ตัว A นั่นเองนะคะ และก็ต้องตรงนี้นะคะ ก็เดินหน้าก็ได้หรือเดินขวาก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูเขียนเดินหน้านะคะ ก็ใส่ตัว A ไปในลำดับที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เดินขวาลำดับที่สิบสองนะคะ ใส่ตัว D ลงไปคำสั่งสุดท้ายนะคะ อย่าลืมใส่คำสั่งซื้อเค้กนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะแทนด้วยตัว F นั่นเองนะคะ ในลำดับที่สิบสามนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ให้ใช้ลักษณะการเติมคำบัตรคำสั่งนี้นะคะ สำหรับกิจกรรมที่จะทำในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูทรายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ